เอาแต่งมือแต่งกายสบายดูยามเช้าเอเนาะพี่น้องปองกบคือเก่านะรีวิวบรรยากาศทมสัตว์โอ้สวัว่าเห็นหมอกุบเลยทีเนียวเอายื่นเช้ามาบุญยังไงเกล็ดไก่ตามเคยบรรยากาศยามเช้า นี่จะเป็นพอเลี้ยงกบเฮอเนาะใช้ชีวิตแบบบ้านบาติดดินนอกฟองกอบโก้โก Rantai untuk ubah hal yang sama, ชีว Des ิตบนบ้านตีดินตีดินเนาะพี่น้องปุ๊กเขาโอ้บรรยากาศเริ่มเห็หมอกเห็นหมอก ถือว่าเงยเดินดีเนาะเด็นสามาเนาะเขาก็จิบบาวลายนเนาะเกี่ยมตัวมาเนื่องเข้าโตเลยเนาะท่านทีโซมดังไฟเนื่องเข้าก็เลยอหม ขอเป็นคนที่ให้ใความหวังจะขอเป็นพลังที่อยู่ข้างๆยามใดที่น้องหมดหวังอห้พร้อมนำแสงสวา่าง เป็นได้ท,ทุกทุกอย่างเพื่อนางให้ยอมจะขอเป็นนางสายคนซวยผิวผ่าผ่านให้น้องนางได้สดสื้นสุขใจถึงการเวลาเลือนลอย ผ่านไปเนิ่นนานเท่าไรพร้อมที่คุกคนเริ่มใหม่กับฮัฟสองเอาชิวๆเนาะอยู่คนเดียวพี่น้องปองไปเอาเลยเอาไปอยบ่บอ,อย่ยางไรเนาะเกี่ยมตัวมาหนึ่งเข้ากันเลย ใส้มันง่ายๆแบบนี้แหละกบการอยูู่้เดียวเนาะแต่ว่าความจริงเนี่ยเครียดหลายเลยตรงนี้นเนาะเลยมาอาัดคลิปฮ็ตคลิปขอพอนคลายไว้หน่อยอยู่ยังเครียดอ่ะน,น,นะ chi chờ bờ có chi ta đợi ta cố luôn nén nhẹ li pa co chi tao vừa tay chị cả là mua vừa lo โอ้ทงพรมในกับปานสองพรมสซพนาเนาะหน้าตานะกับปานวันดาเดบขนะโอ้โหอากาศวันนี้คับลายเย็นดีนี่ก็หน้าบานเนาะซอกฟืนมาดังก่อน cảng ban không lông phải họ lùm rồi quay khoác đìn không lông mót luôn rồi đìn

โอ้้สแลวเขาละตอนนี้เขาก็บมีฟืนดังไปลักหลักของของเขามาได้นั่นละมานั่นเนาะเป็นที่เห็ดเหยี่ยวห้อยละเราเห็ดแล้วแหละ gì ngay tại Xong phương đắng nó nhá hoa lại กใดคําเดียวเลยว่าตั้งแต่เกิดมาบ่เคยเจ็บปานนี้บอบความสัตย์ซื่อและความหวังดีกับเจ้าผู้เดียวเท่านั้นแต่แลว้ว าเขาต้องขาดสะบันเมื่อมิ้งที่สามแทรกเข้ามาพัวพันเจ้าก็เปลี่ยนเป็นคนละคนโลกทั้งใบกลายเป็นสีเทาเงาเสียงหิงก็เงาจ็บแล้วเจียนตายพระคองชีวิตให้ยืนอยู่ไห มาทางออกบอดายขอโทษเดิมมือนี้สิขอเมาให้ลืมทุกอย่างเอาเรล้าเพียวเพียวเทล้าง้าเชื้อบัดแพ้หัวใจ

เมาจดนสางสาน้ำตายัางไหลบอบเราซอยยังบ่ได้ยิ่งตเกเจด้ำเตืนอนบ่ลืมเลือนจนกลัวจะสิ้นลมฮ <c oughs> เอาเป็นว่าสิเ10นาทีเสร็จๆพี่น้องปองกกเขาเนาะแต่ว่าปองไปอยู่กับป่าเท้าตามเคย วอลายไปใส่มาใส่กระยักเดี๋ยวนี้คนทั้งเนอกเห็นขเขาก็ว่าวันดาแล้วมาแต่ขอมเมนตูเแหละ <c oughs> มึงสมงมเขาก็ว่าสุพนณาเลยนี่นนอ๋อมีแต่ว่าจบคคิดไปซ้ำนี่เนาะพี่น้องปังกกบสวัสดี